ทุกสัปดาห์ที่วัดป่าตาล เสกสรรเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของพ่ออินสมในชมรมหมอยาล้านนา เสกสรรจะทำหน้าที่จิตอาสา เป็นหมอยาพื้นบ้านทำการรักษาผู้เจ็บป่วย ร่วมกับหมอยาล้านนาคนอื่นๆ จนทำให้วัดป่าตาลแห่งนี้ มีชื่อเรื่องการเป็นพุทธสถานที่มีหมอยาดูแลผู้คนอย่างต่อเนื่อง เสกสรรจึงเป็นผู้ใช้วิชาของพ่ออินสมในการช่วยเหลือผู้คน
จะมีอาการปวด
ปวดตรงนี้
ตึง
จนนอนบัดรับเลย
เข้ามารับเลย แล้วก็ขานี่ข้างไหนปวดหนักกว่ากัน
มันมันตึงสองข้างเลยมันลง
ปวดสองข้างเลย ที่วัดป่าตาลเนี่ยผมมาทำการรักษาแล้วก็มาถ่ายทอดวิชาที่คนรุ่นใหม่หรือคนที่ไม่รู้อยากจะรู้ในการรักษาคนไข้ผมจะใช้ศาสตร์ของพ่ออย่างเดียวอย่างตอกเส้นเนี่ยผมใช้ของพ่อหมออินสม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่เคยตอกนอกเหนือจากที่พ่อสอนเลยใช้ศาสตร์ของพ่อทั้งหมดเลยไปการรักษาคนไข้ คือตอนที่ผมเข้าสู่วงการแพทย์แผนไทยหรือหมอพื้นบ้านแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยครับได้ยินชื่อของพ่อหมออินสมเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศแล้วก็รู้โอ้เราอยู่คนเป็นคนลำพูนแล้วก็แล้วก็ได้ไปกราบท่านที่บ้านนะครับครั้งแรกนะท่านก็รับเป็นศิษย์เลยครับร่ำเรียนกับพ่อมาระยะเวลาหลายปีครับที่หลักๆที่มาใช้รักษาคนไข้ก็คือวิชาตอกเส้น ย่ำขาง เช็ดแหก แล้วก็จู้ยา ครับแล้วก็มีอ่ามีเทียนด้วยครับเทียนเจ็บไหมอย่างนี้ บาเจ็บเนาะ ย่ำขางคำว่าขางนี่นะครับขางตัวนี้ก็คือมันเป็นใบที่เขาใช้ไถนาเอาตรงนี้นะครับมามารักษาคนไข้คือพ่อหมออินสมเคยสอนผมว่าขางเนี่ยสาเหตุที่เอามารักษาคนไข้ทำไมไม่ใช้อย่างอื่นพ่อก็บอกว่าขางเนี่ยมันทำหน้าที่ไถไถดินการไถดินเขาเนี่ยมันไถเอาเชื้อโรคต่างๆศัตรูพืชต่างๆเพื่อทำการปลูกข้าวเพราะฉะนั้นมีความเชื่อว่าขางตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะไถโรคภัยไข้เจ็บออกจากร่างกายของคนป่วย